I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ศูนย์จำหน่าย soundbar และ home theater เพชรเอ็ดผู้จำหน่ายเครื่องเสียงคุณภาพสูง แต่ราคาถูก มีให้เลือกหลายรุ่น นักดูหนังฟังเพลง เล่นเกมไม่ควรพลาด สินค้าทุกชิ้นราคาย่อมเยาพร้อมรับประกันคุณภาพ มีให้เลือกทั้งลำโพง 5.1 และ 3.1 หรือจะเป็น soundbar ทุกรุ่นเน้นให้เสียงเบสหนัก แน่นทรงพลัง กลางแหลมใสไพเราะ ซื้อผ่าน Lazada Shopee สะดวกปลอดภัย มั่นใจได้ของชัวร์เข้าไปเลือกซื้อกันได้ตามลิงก์ที่แปะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลุยส์ ซัวเรซเปิดเผยคำเกลี้ยกล่อมของเจอราร์ดจนยอมอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ เกลี้ยกล่อมให้อยู่ต่อลุยส์ ซัวเรซนะครับหัวหอกอันกำเร็จเปิดเผยคำพูดของสตีวีจีสตีวิน เจอราร์ดที่เคยกล่อมให้ตนอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป พร้อมชมบรรดานโรเจอร์ด้วยนะครับว่าเคยทำทีมได้ดีในตอนที่ตนยังร่วมงานกับอีกฝ่ายในถิ่นแอนฟิลด์ ลุยส์ ซัวเรซนะครับกองหน้าคนดังของแอตเลติโกมาดริดยอดสโมสรในศึกลาลีกาสเปนเปิดเผยว่าสตีเวน เจอราร์ดเคยเกลี้ยกล่อมให้ตนอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ ด้วยการบอกว่าตนยังเล่นได้ดีอยู่ และทีมมีการพัฒนาที่น่าประทับใจแล้วแล้วก็ หลังจากนั้นตนค่อยจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนก็ได้ ลุยส์ ซัวเรซนะครับเคยเป็นกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลหลังจากที่ทำประตูได้ยังเป็นกอบเป็นกำอย่างไรก็ตามตอนช่วงซัมเมอร์ปี 2013 เขาเคยกลายเป็นข่าวใหญ่จากการที่ต้องการย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลแต่สุดท้ายแล้วเจ้าตัวก็ยอมอยู่กับลิเวอร์พูลต่ออีก1ปี แล้วจากนั้นค่อยย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนา ตอนที่บรรดานโรเจอร์เข้ามาคุมทีมเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ผมอยู่กับลิเวอร์พูลมาได้1ปีครึ่งแล้วล่ะครับ ตอนนั้นผมก็มีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับทีมอื่นที่ติดต่อเข้ามาหาผม แต่เขาโรเจอร์ต่อสายตรงมาหาผมตอนที่ผมพักผ่อนอยู่ในประเทศอุรุกวัย เขาบอกกับผมว่าเขามีความคิดที่แตกต่างจากแบบเดิม เขาอยากเปลี่ยนสโมสรและปรัชญาของสโมสร เขาอยากให้สโมสรได้กลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงมีลุ้นแชมป์รายการใหญ่ๆ เขายังบอกด้วยนะครับว่าเขาจะทำให้ทีมเล่นกันด้วยสไตล์ที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งให้ได้ เขาขอให้ผมเชื่อมั่นในตัวเขา ซึ่งผมก็บอกเลยว่าผมรู้สึกดีกับการสนทนาในครั้งนั้นมาก ผมถูกใจกับความเชื่อมั่นของเขา รวมถึงชอบปรัชญาที่เขาอยากนำมาใช้กับสโมสรลิเวอร์พูล ดังนั้นผมเลยบอกกับเอเย่นและคนของสโมสรไปว่า ผมไม่อยากย้ายทีม ผมอยากมีโอกาสประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลอีกสักครั้ง แน่นอนว่าในปีนั้นจบในแบบที่เราไม่ต้องการ แต่ไอเดียหลายอย่างมันชัดเจนมากๆ พอฤดูกาล 2011 ถึง 2013 มันจบลงผมก็อยากเซ็นสัญญากับอาร์เซนอล เพราะอาร์เซนอลได้เล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในทุกๆฤดูกาลก่อนที่จะถึงซีซั่นนั้น แต่หลังจากนั้นผมก็ได้คุยกับโค้ชเพิ่มเติม รวมไปถึงได้คุยกับสตีเวน เจอราร์ดอีกด้วย เขานี่แหละคือคนที่โน้มน้าวใจของผมได้ ผมบอกเขาว่าผมอยากประสบความสำเร็จต่อไป ผมอยากเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่เขาก็บอกกับผมว่าถ้าฤดูกาลนี้เรายังพัฒนาได้แค่ในระดับเดียวกับที่ผ่านมา และนายรักษาระดับการเล่นของตัวเองได้แล้วแล้วก็ฤดูกาลหน้านายจะเลือกไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริด บาร์เซโลนาหรือทีมไหนก็ได้ตามที่นายต้องการ นายสามารถเลือกได้เองเลย แต่นายจะต้องอยู่ที่นี่ต่อสักอีก1 ปีนะ ผมจำบทสนทนาในครั้งนั้นกับสตีเวนเจอราร์ดได้ดี รวมถึงจำทุกคำพูดที่โค้ชพูดกับผมได้ด้วย เขาส่งข้อความหลายข้อความมาหาผม อย่างเช่น อยู่ต่ออีกหนึ่งฤดูกาลเถอะนะ ลองหน่อยเถอะ สุดท้ายแล้วนั่นก็เป็นฤดูกาลที่เราเกือบจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แน่นอนว่านั่นคือส่วนหนึ่งที่เราทำผลงานได้ดี มันเป็นเพราะความพยายามของทุกคนภายในทีม แต่ต้องให้เครดิตกับปัญญาและความมั่นใจของเบรนแดน โรเจอร์เป็นพิเศษ เขาถ่ายทอดสิ่งนั้นมาให้กับเราได้ เจอร์เกน คล็อปร้องบอร์ดบริหารให้คว้าตัวฮาวิบรานและยูกายูวิชเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคม เพราะเชื่อว่านักเตะทั้งสองคนนี้เหมาะสมกับการเป็นนักเตะลิเวอร์พูล เว็บไซต์หลักสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาตีข่าวว่าเจอร์เกน คล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้เรียกร้องไปยังบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลว่าตัวเขานั้นต้องการได้ตัวนักเตะใหม่อย่างน้อย2คนเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคม เพื่อสร้างโอกาสการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้พร้อมชี้ว่านักเตะใหม่ทั้งสองคนที่ตัวเขาต้องการนั้นมีความเหมาะสมเป็นอย่างมากต่อแผนการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ โดยการนี้มีข่าวลือออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของฮาวิบราน ปีกซ้ายจากเลสเตอร์ซิตี้และลูก้าโยวิชนะครับกองหน้าตัวสำรองของเรอัลมาดริดเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ในเวลานี้ครับดูเหมือนว่าข่าวนี้เริ่มมีมูลกันบ้างแล้วนั่นเพราะคำยืนยันที่ออกมาจากปากของเจอร์เก้น คล็อปได้แจ้งกับทางบอร์ดบริหารว่าต้องการให้ตัวนักเตะทั้งสองคนนี้มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะเปิดทำการในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โดยตามรายงานระบุว่าเจอร์เก้น คล็อปได้เฝ้าดูสถานการณ์ของฮาวิบานและลูกาโยวิชมาเป็นระยะเวลานานแล้วและวิเคราะห์เป็นอย่างดีว่านักเตะทั้งสองคนนี้เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลในเวลานี้เป็นอย่างมากโดยที่ในรายของฮาวิบรานนั้นลิเวอร์พูลเคยสอบถามความเป็นไปได้ที่ทางเลสเตอร์ซิตี้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ในเวลานั้นทีมเดอะฟ็อกซ์ไม่สนใจที่จะทำธุรกิจกับลิเวอร์พูลในดีลนี้โดยเชื่อกันว่าลิเวอร์พูลจึงหวนกลับมาให้ความจริงจังกับฮาวิบานอีกครั้งเมื่อตลาดเดือนมกราคมเปิดทำการในส่วนของลูกาโยวิชนั้นนะครับทางเจอร์เก้น คล็อปก็ได้ออกมาสารภาพตามตรงนะครับว่าเขาชื่นชอบนักเตะรายนี้มาตั้งแต่สมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่กับอินซีแดงดำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแต่ตอนนั้นตัวนักเตะเลือกที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดมากกว่าทำให้ลิเวอร์พูลไม่ประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้ แต่จากการที่ตอนนี้นะฮะกองหน้าชาวเซอร์เบียรายนี้กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลทำให้ลูกาโยวิชถูกปล่อยให้กับทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยืมตัวไปใช้งานอีกครั้งเป็นครั้งที่ 2 ในฤดูกาลนี้ดังนั้นทางลิเวอร์พูลมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขา จะซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์แบบถาวรนั่นเพราะทางเรอัลมาดริดไม่สนใจที่จะใช้งานนักเตะรายนี้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะฮะ โดยตามรายงานยังระบุว่าณเวลานี้ทางไมเคิลเอเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาสโมสรลิเวอร์พูลกำลังรวบรวมข้อมูลและเฝ้าติดตามสถานการณ์ของฮาวิบานและลูกาโยวิชอย่างใกล้ชิดและน่าจะมีความจริงจังในเรื่องนี้ให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งในช่วงตลาดเดือนมกราคมและเชื่อได้ว่าการที่เจอร์เก้นคล็อปออกมาร้องขอด้วยตนเองนั้นน่าจะทำให้สโมสรยอมใจอ่อนดึงตัวนักเตะทั้งสองคนเข้าสู่ทีมอย่างแน่นอน หรือไม่อย่างแย่นะครับลิเวอร์พูลก็อาจจะได้ตัวนักเตะคนใดคนหนึ่งใน2คนนี้เข้าสู่ทีมอย่างน้อย1คนนะครับ หนักแค่ไหนเช็คโปรแกรมลิเวอร์พูลเดือนพฤศจิกายนมีบิ๊กแมตช์ ลิเวอร์พูลของพวกเราครับทำงานสุดจำในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหลังชนะทั้งวัตฟอร์ดแอตเลติโกมาดริดแมนยูและเปรสตันนอร์ทเอนด์แต่ดันจบเดือนอย่างน่าผิดหวังหลังจากทำได้แค่เสมอกับไบรตันดังนั้นพวกเขาคงอยากจะแก้ตัวในเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นเดือนที่เล่นเกมเยือนแค่นัดเดียวเท่านั้นรวมทุกรายการนี่เป็นโอกาสทองของเจอร์เก้นคล็อปในการโกยแต้ม แต่คู่ต่อสู้นะครับก็ไม่ง่ายซะทีเดียวนะฮะวันนี้เรามาดูกันหน่อยว่าโปรแกรมของลิเวอร์พูลในเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง โดยวันพุธที่ 3 พฤศจิกายนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแอตเลติโกมาดริดซึ่งเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามเวลาประเทศไทยก็คือตี 3นัดที่2นะครับออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ 5 ทุ่มครึ่งเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยจะเตะกันวันที่ 7 พฤศจิกายน นัดที่3นะครับเป็นวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายนโดยจะเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเตะตามเวลาประเทศไทยก็คือ 6 ทุ่มครึ่ง วันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นนัดที่ 4 โดยจะเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของปอร์โตซึ่งเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเตะตามเวลาประเทศไทยก็คือตี 3และนัดที่ 5 นะครับ ในวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเซาท์แฮมป์ตันที่แอนฟิลด์ ซึ่งเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามเวลาประเทศไทยก็คือ 4 ทุ่มนะครับ นี่คือโปรแกรม 5 นัดของลิเวอร์พูลในนัดถัดไปนะครับ แดนนี่มิลเชื่อว่าโมซาลาห์มีตัวเลขค่าเหนื่อยในใจของเขาอยู่แล้วนั่นก็คือ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แดนนี่มิลนะครับอดีตนักเตะชื่อดังในยุค 90 ก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นที่ว่าจริงๆแล้วโมเมซาลาห์น่าจะไม่เคยมีความคิดที่จะเรียกร้องค่าเหนื่อยที่ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามที่เคยตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนแต่เอเย่นของเขาเรียกร้องค่าเหนื่อยจำนวนดังกล่าวนี้ให้กับทางลิเวอร์พูลไปนั้นก็เพื่อเป็นการเผื่อเอาไว้ ว่าเขาจะถูกทางลิเวอร์พูลต่อรองลดค่าเหนื่อยลงมานั่นเองนั่นเพราะณตอนนี้ซาลาห์ถือเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของโลกดังนั้นยังไงแล้วนะครับลิเวอร์พูลจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อต่อสัญญากับกองหน้าชาวอียิปต์รายนี้อย่างแน่นอนเพราะลิเวอร์พูลคงไม่มีทางปล่อยตัวนักเตะที่ดีที่สุดออกจากทีมไปอย่างแน่นอน โดยแดนนี่มิลนะครับก็ได้พูดเรื่องนี้ผ่านรายการฟุตบอลอินไซเดอร์โดยระบุว่าผมมีความเชื่อแบบเต็มเปี่ยมว่ากองหน้าในวัย 29 ปีรายนี้รักสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและเขาก็ต้องการที่อยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลจนแขวนสตั๊ด โดยที่ผ่านมาทุกคนต่างก็เห็นชัดเจนแล้วว่าโมซาลาห์ไม่ใช่นักเตะหน้าเงินดังนั้นเขาจึงได้แต่งตั้งให้เอเย่นต์ส่วนตัวของเขานั้นเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ โดยปัจจุบันซาลาห์รับค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูลอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ดังนั้นความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือการเพิ่มค่าเหนื่อยเป็น 2 เท่าหรือเพิ่มอีก 100% และในฐานะที่ผมเคยเป็นนักเตะมาก่อนและรู้เรื่องฟุตบอลดีพอสมควรตัวผมมองว่าค่าเหนื่อยในใจของโมซาลาห์ที่ตั้งเอาไว้นั่นก็คือ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเพราะตามที่มีข่าวออกมานั้นลิเวอร์พูลเคยยื่นจำนวน 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับโมซาลาห์พิจารณาไปแล้วแต่ทางตัวแทนของโมซาลาห์เรียกร้องค่าเหนื่อยอยู่ที่ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่ทั้งสองฝ่ายจะตกลงกันที่ 425,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรืออาจจะเป็น 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นคือมาตรฐานในการต่อรองค่าเหนื่อยของสโมสรมักที่จะทำกัน ดังนั้นผมเชื่อได้ว่าโมซาลาห์จะมีความสุขกับค่าเหนื่อยจำนวน 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สำหรับสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ และหากนับรวมระยะเวลาจำนวน 4 ปีครึ่งที่โมซาลาห์ต้องการนั้นก็ถือได้ว่าลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเงินกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์ในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 99 ล้านปอนด์เลยทีเดียวตลอดอายุสัญญาของเขาดังนั้นทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมการเจรจาเรื่องต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์ยังไม่มีความคืบหน้าเพราะณตอนนี้ตัวเลขทั้งสองฝ่ายยังไม่ตรงกันนั่นเองแต่ผมก็เชื่อว่าบทสรุปนี้จะจบลงที่โมซาลาห์จะได้รับค่าเหนื่อยที่ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และทั้งสองฝ่ายจะแฮปปี้กับบทสรุปในครั้งนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 2 พฤศจิกายน
Lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.